สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเอาละทุกคนอาจจะหายไปนานนิดหน่อยนะวันนี้มัน ทำไงอ่ะผมเป็น คือตอนนี้ผมกำลัง กำลังอ่านคลิปอยู่นะทุกคนแต่ทุกคนอย่าเพิ่งหายไปนะผมจะสัญญาว่าผมจะกลับมาทำคลิปทุกวันแน่นอนและวันนี้เราก็จะกลับมาอยู่ในเกมรถหนีตำรวจแบบเวอร์ชันดีคืนเอา แบบเกมนี้มันก็ให้ขับรถหนีตำรวจและให้เราหมุนรถ เฮ้ย ตอนนี้ผมกำลังขี่รถหนีตำรวจอยู่นะทุกคนอาจจะไม่เห็นตำรวจนะแต่ทุกคนเห็นข้างหลังได้ไหมนั่นแหละตำรวจแต่ตำรวจจะแตกต่างกันไปนะสีรถนะทุกด่านไหนเป็นด่านไหนมันจะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะทุกคนมันสามารถยิง missile ได้ไม่ใช่ทุกคนก็อยาก ทุกคนเคยเล่นเกมนี้ไหมทุกคนคอมเมนต์บอกนะถ้าเคยเล่นกดหนึ่งถ้าไม่เคยเล่นกดสอง ทุกคนอย่าเพิ่งหายไปไหนนะช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยผมไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว ไม่น่าหายไปนานเลย ทุกคนว่าไหมการทำยูทูบเบอร์เดี๋ยวต้องทำทุกวันแต่ทุกคนอย่าเพิ่งหายไปนะขอร้องผมอุตส่าห์กลับมาทำคลิปจะทำคลิปคลิปทุกวันด้วยจะแบ่งเวลาทำงานไม่ทำงานอย่างปากเปิดแล้วนะทุกคน ทุกคนดีใจไหมที่ผมกลับมาทำคลิปทุกคนดีใจไหม แต่ผมที่ปล่อยทำคลิปไปนะไม่มีคนดูเลยนะทุกคนไปช่วยกันดูแล้วกดไลค์หน่อยนะกด subscribe ด้วย ผมอาจจะทำหลากหลายเกมนะทุกคนแต่ผมเพิ่งมาทำเกมนี้ขอโทษจริงๆนะทุกคนเมื่อกี้เออ ผมที่กลับมาทำยูทูบเบอร์ทุกคน แล้วทุกคนก็หายกันไปหมดเลยประเด็นประเด็นทุกคนหายไปไหนกันหมดทุกคนมาดูคลิปผมก่อนเร็วอย่าเพิ่งหายไป ผมจะถ่ายคนโดยการทำโดยการอ่านคลิปทุกวันนะทุกคนผมจะไม่ปากเปิดรอเปิดไปไหน ทุกคนได้ยินไหม ทุกคน เอาละครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมวันนี้กัน เอาล่ะทุกคนขอพักแป๊บนึงนะขอพักแป๊บนึง อ่ะทุกคนพูดต่อพูดต่อเมื่อกี้ผมพักแป๊บนึงนะทุกคนแต่คือเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะผมเลยอ่านแล้วก็ลองเล่นดูปรากฏว่ามันน่าสนใจจริง แต่มันก็น่าสนใจอยู่เลยนะทุกคนแต่ผมน่าทำคลิปยาวแต่ผมอาจจะตัดต่อนู่น นู่นตอนตายนะทุกคนตอนตายนะตอนตาย จะทำให้เลื่อนเวลาขึ้นนะทุกคนผมจะตัดต่อนู่นตัดนี่อาจจะใช้เวลาเนาะนานหน่อยนะทุกคนแต่ผมจะตัดออกมาให้ดีที่สุด เบื่อ เออคือ ทุกคน ทุกช่วงนี้ทุกคนปิดเทอมกันหรือยังถ้าใครไม่ปิดเดี๋ยวผมจะทำแบบสอบถามนะทุกคนทุกคนรอเตรียมไว้ได้เลย อ่ะขอถามก่อนทุกคนปิดเทอมกันหรือยัง อ่ะทุกคนปิดเทอมกันยัง เออลืมไปผมกำลังอ่านคลิปอยู่มาคู่เข้าเล่นเกมนี้ต่อดีกว่าตอนนี้ผมกำลังหลบหนีตำรวจอย่างสุดความสามารถเท่าที่จะเป็นไปได้ทุกคนเห็นควันสีขาวๆนั่นไหมรถเรามัน มันถ้ารถมันควันสีดำๆอ่ะรถมันจะใกล้ระเบิดแล้วนะทุกคนแต่ถ้าเป็นควันสีดำผสมส้มๆอ่ะทุกคนมันใกล้ระเบิด มันใกล้ระเบิดนะแต่ถ้ารถคันนี้จมน้ำเนี่ยเนี่ยทุกคนมันจะใกล้ระเบิดแล้ว จะหาชนอีกนิด ระเบิดเห็นไหมทุกคนมันระเบิดแล้วผมจะตัดตอนตายออกให้นะทุกคน ทุกคนผมจะตัดตอนตายออกแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าทุกคนจะรอนานอะไร ตัดตรงโฆษณาออกให้ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นการประหยัดเวลาทุกคนไม่อยากเห็นโฆษณาหรอกอยากเล่นเกม ผมจะปรับแต่งให้ดีขึ้นแล้วผมจะเขียนในชุมชนว่าผมกลับมาทำคลิปแล้วพร้อมกับคลิปสามคลิปนะทุกคนที่จะโพสต์ลง Facebook YouTube นั่นแหละทุกคน <coughs> ตอนนี้ผมยังเป็นหวัดไม่หายเลยนะทุกคน แล้วทุกคนตอนนี้ น้องน้องปิดเทอมไปหรือยังสโรงเรียนผมนะหรอน่าจะ น่าจะยังไม่ปิดเทอมนะทุกคนโรงเรียนผมยังไม่ปิดเทอม แต่ดูดิด่านใหม่ไม่ด่านใหม่ที่จริงมันก็ด่านเก่าแหละแต่ผมพูดกันเป็นด่านใหม่เฉยๆนี่นะรถเก๋งคันนี้กำลังจะเหินเขาเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ทำสำเร็จจากนั้นดีตกท่อไปหนึ่งทีตำรวจ ชนมาตาโอ้ยข้อความอะไรเนี่ยบ้างทุกคนเอาใจสู้สู้ทุกคนเลยเกมนี้ทุกคนก็อาจจะไม่น่าเบื่อจังเลยแต่พอทุกคนมามาดูจริงมันก็ลุ้นระทึกอยู่นะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก ศูนย์จุดหนึ่ง อีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหตุก็คือ ความเงียบสงบใช่ความเงียบสงบดูดิมีสนามบินน่าจะขี่เครื่องบินหนีแล้วนะทุกคนทุกคนว่าไหม ผมอยากให้ใจจริงทำแบบนั้นนะทุกคน ทุกคน เออทุกคนอยู่บ้านไอ้สิ่งที่ผมหายไป ทุกคน เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงดีพูดกลับมาทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนนี่ผมใช้ skill สุดความสามารถพิเศษจ้า อีตอนนี้ผมอัดมาได้หกนาทีแล้วนะทุกคน เอาใจสู้ๆ คลิปรวมทั้งหมดแปดนาทียี่สิบสามวิ เอาสู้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  เอาเลยทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมตำรวจหนีแต่เวอร์ชันดีขึ้นนะทุกคน อันนี้เขาทำเวอร์ชันดีขึ้นแต่คนละเจ้ากันนะทุกคน อันนั้นเจ้าเก่าอันนั้นอันนี้เจ้าใหม่นะทุกคนอย่าสับสนกันล่ะ ทุกคนอยากให้ผมทำอีกไหมก็บอกได้นะ ถ้าอยากให้ทำอีกเนี่ยโฆษณาอีกแล้ว เหนื่อยพากไปเหนื่อยไปนะทุกคน แบบไม่ได้กินน้ำด้วยต้องแปดนาที ทุกคน ทุกคนช่วยบอกหน่อยทำไมผมทำคลิปเกินสิบห้านาทีไม่ได้อะมันต้องให้ กรอกนู่นกรอกนี่เบอร์โทรศัพท์กับรหัสถ้าถ้าผมไม่กรอกจะเป็นอะไรไหมอะหรือจะทำคลิปสิบห้านาทีไม่ได้ตลอดไป เอ้ยทำวิดีโอเกมไม่เกินสิบห้านาทีตลอดไป ทุกคนก็ช่วยบอกกันด้วยนะ แล้วก็ช่วยช่วยแชร์ให้คนอื่นดูด้วยแล้วก็มากดติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้กำลังหนีตำรวจอย่างสุดเหลือเลือดพล่านรถตำรวจสามารถระเบิดได้เช่นกันนะ เห็นว่ารถตำรวจสามารถระเบิดได้เช่นกัน ไม่ใช่รถเรา ทุกคนเห็นสะพานตรงนี้ไหมทุกคนอย่าตกไปนะ ไม่งั้นจะเป็นเหมือนรถคันนี้ที่ตกแล้วระเบิดตู้ เอาละทุกคนกำลังจะขี่รถไปในนู่นในนี่ตอนนี้ผมต้องการสไลด์มากผมดีฟรถไปหนึ่งทีจากนั้นตำรวจระเบิด เห็นไหมทุกคนผมผมเพิ่งมารู้ว่ามันมีทางตรงนี้ และจากนั้นผมก็ขับวนไปอีกนะ ที่จริงมันมีกับดักด้วยกับดักล้อเอ้ยกับดักหนามาที่ตำคุณตำคุณตำรวจในชีวิตจริงใช้กันเหรอทุกคนแต่ผมไม่รู้เรียกอะไรนะ นี่ตอนนี้ผมนั่งเงยไปวิทุกคนเห็นสัญลักษณ์สีแดงข้ามเอสตาร์อินคือเฮลิคอปเตอร์ที่ยิงบินอยู่มันจะยิง missile ใส่เรา แล้วมันสามารถทำให้รถเราระเบิดได้เช่นกันเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่รีบหนีทุกคนอาจจะเป็น แบบรถคันนี้แต่รถคันนี้หนีทันนะทุกคน เป็นไงบ้างกับคลิปสำหรับวันนี้ ทุกคนอยากให้ตอนที่ผมเป็นมหนึ่งเนี่ยอยากให้รีวิวโรงเรียนไหม เดี๋ยวผมจะทำแบบสอบถาม บ๊ายบาย